ถึงแม้ผู้เจ้ารับผิดข้าหยางจงเป่าจะนิ่งดูดายไม่ได้ ในเมื่อมีคนหาข้ออ้างจะเล่นงานตระกูลหยางด้วยก็ให้ข้ารับผิดชอบผู้เดียวเถอะ ทำเช่นนี้ตระกูลหยางก็พอมีโอกาสรอด
ไม่ได้
ไม่ได้ ข้าเข้าใจจิตใจทุกคนดี แต่หวังว่าทุกคนจะรักษาชีวิตเอาไว้เพื่อรักษาบ้านเมืองอย่าเสียสละโดยไร้ค่าถอยไป เราจะกล้าขัดคำสั่งข้าหยางจงเป่า
ทุกท่าน โปรดฟังเปาจุนสักคำหนึ่ง เพราะข้าทำแม่ทัพหยางเดือดร้อนไปด้วย ข้าเองก็รู้สึกละอายใจยิ่งนัก หากทุกคนต้องเสียสละเพราะเหตุนี้เปาจุนก็จะกลายเป็นคนบาปไป ต่อให้ลงยมโลกก็ไม่อาจเป็นสุขได้ ตอนนี้หวังว่าทุกคนจะฟังคำพูดของแม่ทัพหยางรักษาตระกูลหยางเอาไว้ น้ำใจทุกคน เปาจุนขอระลึกจนวันตาย
พวกเจ้าได้ยินแล้วใช่ไหมไม่ไปถอยอีก ครับ นึกว่าทำแบบนี้จะพ้นผิดได้ รอยข้าประหารเปาบุ้นจิ้นซะก่อนแล้วข้าจะทูลฮ่องเต้ให้ลงโทษพวกเจ้า ทหารเตรียมการประหาร หยุดการประหารไว้ก่อน